เอายกให้ป้าดูหน่อย โอ้ อันนี้ลูกรองลงมา โอเค ปลอดสารพิษ ออร์แกนิก 100% ใครปลูกคะ ใครปลูก ปู่ ปลูกเก่งเปล่า ปลูกได้กินทุกอย่างเลย ไปเอาไปให้ย่า ดูสิ
ยายมันเห็น
<laughs>
อื้อหือ
ฉ่ำๆ เลยค่ะ
แมงไหมคะ
มาลุ้นกัน
<laughs>
แมงนิดหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมี ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง
อ่ะ ถือไว้
นอนกับคนกินนำกันไปเลย แซ่บปะ เป็นจังได๋ รสชาติหวานปะ โอ้ย คือเห็นหน้าจังซั่น หวานปะ